ช่วยกันหน่อย เรียกสไปเดอร์แมนมาช่วยไหม
สไปเดอร์แมน สไปเดอร์แมน
น้องภพครับสไปเดอร์แมนมาหรือยังอะลูก เอ๊ะหรือว่าเป็นน้องภพเองนะใส่เสื้อสไปแมนพอดีเลยฮะ ไม่ใช่ ไหน เฮ้ย เฮ้ยสไปเดอร์แมนออกมาจากเต็นท์น่ะเขาได้ยินเสียงเราหรือเปล่าเนี่ย อุ้ยตายแล้วสไปเดอร์แมนทำไมซุ่มซ่ามอย่างนี้ล่ะ <laughs> นี่ดูเห็นไหมยังพบชี้แล้วโอ้คุณสไปเดอร์แมนช่วยหน่อยนอนชี้ไปทางนู้น ต้นน้องภพบอกต้นไม้วิเศษ เออไป เอารถจักรยานนำไปเลย ซุ่มซ่ามจังสไปแมน จะไหวไหม จะรอดไหมเนี่ย แล้วจะช่วยเราได้ไหมเนี่ย อะไรเหรอ กับระเบิด ขี้หมาแม้ว่ามีคนเหยียบไปแล้วรอบนึงแล้วเนี่ยน้องภพ ตรงนู้นน่ะ โอ้โหมันสูงมากเลยล่ะคุณสไปแมน ช่วยกันหน่อย <laughs> สไปแมนตัวน้อยกับสไปแมนตัวใหญ่สไปแมนช่วยเอาขนมลงมาจากต้นไม้หน่อยได้ไหมก่อนที่มันจะหายไปเราก็ไม่รู้ว่ามันมีเวลาหรือเปล่านะเดี๋ยวมันจะปิ้งหายไปอีกอะ
ว้าว
เฮ้ยได้มาแล้วลูกโอ้ เฮ้ยได้มาแล้วหนึ่งพวงสุดยอดเลยโอ้ยังเหลืออีกหลายพวงเลยอะคุณสไปแมนเอาให้หมดต้นเลยได้ไหมอะ จะไม่เผื่อให้ใครกินเลยหลายจะกินคนเดียว โอ้โห โอ้โห อุ้ยสไปแมนโหแม่นมากอะโอ้ โหยังมีอีกเหรอยังเหลืออีกจะเอาอีกเหรอลูกเอาแค่นี้ก็พอละมั้งแบ่งคนอื่นบ้างไหมอ๋อน้องภพแบ่งไหมหรือหนูพ่อจะกินคนเดียวเลยอะ อุ๊ยสไปแมน สไปแมนเอาขนมน้องภพไปไหนเมื่อกี้เนี้ยหายไปไหนลูก อ้าวแล้วสไปแมนมาช่วยเรานะไม่ได้มาขโมยขนมเรานะ
อยากกินมาก
<laughs> อยากกินเหรอ เดี๋ยวเอาให้หมดต้นก่อนแล้วไปแบ่งกันถ้าเกิดมีแค่นี้แบ่งกันไม่อิ่ม มีอีกมีอีก โอ้ยโอ้โหมีกิ่งไม้ที่ติดมาด้วยอ่ะกิ่งไม้ติดมาด้วยเลยเมื่อกี้เอาไปเก็บ
ยังไม่หมด
เอ้ยโอ้โห หมดต้นแล้วใช่ไหมเนี่ยเฮ้ย สุดยอดเลยเราได้เต็มเลยโอ้โหพี่ธัญญาเป็นกองเลยอ่ะ <laughs> มีขนมกินแล้ววันนี้ มีขนมกินแล้วนะวันนี้เย้ อ้าวเฮ้ยสไปแมน สไปแมนขโมยขนมเราไปแล้วอะลูก นู่นไปไหนแล้ว ไปแอบตรงนู้น <laughs> แอบแบบมองไม่เห็นอะ อาจจะขโมยถนนทำไมสไปแมนไม่ขโมยนะ โอ้โหเต็มคางเลยนี่โอ้โหคางทูมเหรอสไปแมนเป็นคางทูมเหรอ
โดนต่อย
โอ้โหคางทูมเฮ้ยนี่มันกลมๆนี่มันก้อนขนมเรานี่นะ เราไปแบ่งกันกินเถอะนะ เราแบ่งให้อยู่แล้วเราไม่กินคนเดียวหมดหรอกใช่ไหม น้องภพบอกเดี๋ยวเราแบ่งให้เย้ กับระเบิดเยอะนะตอนเนี้ย <laughs> ขี้หมา เหยียบไปหนึ่งแล้ว <laughs> เหยียบไปหนึ่งคอกองแล้วใช่ไหม ว้าวน้องภพครับเชื่อหรือยังว่าที่นี่มีต้นไม้วิเศษอะ เชื่อแล้วได้เยอะมากอ้าว ป๊าป๊า ไปไหนมาเนี่ยโอ้ โหบูดบาดบูดบาด นี่ อ้าวก็เมื่อกี้ไงสไปเดอร์แมนมาช่วยไงเล่าโอ้ ไม่เคยเจอเลย โอ้ กลับไปแล้ว แบ่งให้ป๊าป๊าด้วยป๊าป๊าไม่ได้ช่วยเลยเลยนี่นะเมื่อกี้แอบหนีไปอึมาเนี่ย <laughs>